ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่ถือว่าเป็นประเด็นความน่าสนใจของพยัคฆ์ล้านนา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพ่ายแพ้นัดแรกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะฮะคนเก่าไปคนใหม่มา หลายๆเรื่องราวอยู่ในความสงสัยแล้วก็ความสนใจของแฟนบอล ที่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะแฟนบอลเชียงใหม่ FC นะครับ มีแฟนบอลจากสโมสรอื่นๆแล้วก็แฟนบอลระดับประเทศเกิดคำถามอย่างมากมายสิ่งเหล่านั้นจะได้รับความกระจ่างในวันนี้นะครับซึ่งผู้ที่จะมาตอบทุกคำถามก็นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนประธานสโมสรเชียงใหม่ FC นะครับบิ๊กแซนยศเมธาจันทรวิโรจน์สวัสดีครับประธานครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะฮะ 8 นัดแล้วเทียบกับตอนแรกที่เราคุยกันเมื่อหลายเดือนก่อนตอนนี้ดูประธานจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร
ครับ <laughs> ครับ
เป็นไงบ้างฮะตอนนี้พอขึ้นมาขี่หลังเสือแล้วครับ
ก็เครียดมากขึ้น ครับผมก็เครียดมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่างานนี้หนักเหมือนกัน <laughs> detail เยอะครับ
ครับ
ครับ
ก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็
ครับผม
สร้างเสริมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นจ่าฝูงมาโดยตลอด 8 สัปดาห์นะฮะอาจจะมีบางเกมที่แข่งทีหลังแต่พอชนะปุ๊บก็เด้งกลับมาเป็นจ่าฝูงครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
คาดคิดมาก่อนไหมครับว่าลูกทีมจะทำได้ดีถึงขนาดนี้
ก็ถามว่าคาดคิดไหมคือต้องตอบตรงๆว่าไม่ได้คาดคิดว่าจะทำได้ดีตามเป้าแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าคาดหวังไหม ผมว่าทุกสโมสร ฟุตบอลเนี่ยคาดหวังว่า ทุกคนอยากจะเป็นแชมป์อยากจะเป็นจ่าฝูงอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งผมก็เป็นคนปกติที่โอเคเราคาดหวังไว้ว่าเราอยากเป็นจ่าฝูงนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้คาดคิดว่า ทุกคนนะฟุตบอลทุกคนหนึ่งสตาฟโค้ช จะทำผลงานได้ตามเป้าขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับผมมีจิ๊กซอว์หนึ่งที่เกิดขึ้นครับประธานแล้วก็สร้างความเซอร์ไพรส์ในวันเปิดตัวเลยนั่นก็คือการมาของชาริล ชัปปุยนะฮะ
ครับ
แน่นอนว่าแฟนบอลตอนแรกนี่มีหลายคนมองว่าโอ๊ยการตลาดไม่ได้เล่นหรอกที่ไหนได้ฮะ ตัวหลักเลย
ครับ
เล่นทั้งแบ็คขวาทั้งมิดฟิลด์ตัวรับนะ
ครับ
มองนักเตะคนนี้ยังไงบ้างครับที่เข้ามายกระดับทีมเนี่ยครับ
ความจริงในตัวของชาริลเขามีคุณภาพในตัวอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยเมื่อว่าเล่นจะที่บุรีรัมย์เมืองทอง หรือว่าสโมสรล่าสุดอย่างการท่าเรือก็ตามนะครับ ซึ่งผมมองว่านี่ขนาดที่เขา ไม่ได้เล่นมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเขาตอนนี้อยู่ในช่วงกลับมาเรียกความฟิต แต่ว่าแค่อยู่ในช่วงกลับมาเรียกความฟิตเนี่ยฟอร์มอย่างขนาดนี้
ครับ
ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเป็นกุญแจ สำคัญของทีมเป็นคนที่คุมจังหวะเกมของทีม ซึ่งตอนนี้เขาก็กลายมาเป็นนักเตะที่สำคัญของทีมเชียงใหม่คนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับแล้วทีนี้ครับประธานเราเตะมาแล้ว8นัดเนี่ยแน่นอนว่าเราคือจ่าฝูงแล้วก็ยิงประตูได้เยอะเหลือเกิน
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลอาจจะสังเกตเห็นก็คือความแตกต่างระหว่างเกมในบ้านกับนอกบ้านครับประธาน
ครับ
ในบ้านเนี่ยโอ้โหยิงถล่มทลายเลยนะฮะ
ครับ
นอกบ้านนี่ยิงยากมาก
ครับ
แต่เรื่องของเกมรับนอกบ้านนี่เป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูเลยแต่พอมาในบ้านโดนยิง
ครับ
คือมันจะดูสวิงกลับไปมา
ครับ
มองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือเรื่องนี้ผมก็มีการคุยกับทางสตาฟแล้วก็โค้ชตลอดนะครับว่า เอ๊ะมันเป็นปัจจัยอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งคุยกันแล้วก็ตกผลึกว่าโอเคในบ้านเนี่ยพอเราเปิดเกมรุกใส่ เรายิงได้เราได้สกอร์เร็ว ส่วนใหญ่ประตูที่ได้เราจะได้สกอร์เร็วแล้วก็จะไหลพอไหลเนี่ยเกมก็จะมีการ relax มากขึ้น นักเตะก็จะ ค่อนข้าง relax มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นที่มาของการ มี mistake บ้างนะครับ จนเสียประตู ส่วนนอกบ้านเนี่ยเวลาเราไปเยือนเราก็จะมีทั้งเรื่องของปัจจัยการเดินทาง เรื่องของสนาม เรื่องของเสียงแฟนบอลนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็อาจจะเป็นการกดดันนักเตะนะครับทำให้นักเตะเขาก็มีสมาธิกับเกมมากขึ้น จนบางทีก็เครียด บางทีก็อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นที่มาของการเสียประตูน้อย หรือแทบจะไม่เสียประตูเลยในนอกบ้านนะครับ
และหลังจากนั้นได้ไม่นานครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ FC ลงเตะบอลถ้วยแรกของฤดูกาลนั่นก็คือ FA Cup นะฮะ
ครับ
ผลจับสลากออกมาเนี่ยเราเจอกับST Youth FC ซึ่งถือว่าเป็นทีม amateur ทีมสมัครเล่น แล้วก็ค่อนข้างจะเดินทางไกล
ครับ
โอเคละหลายคนมองว่าโอ้ไม่น่าจะยากผ่านแน่นอนนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลายเป็นว่าเราตกรอบที่เรียกว่า ช็อกพอสมควร แต่แฟนบอลกลับมองว่าไม่เป็นไรเรามุ่งสมาธิไปที่เกมลีกดีกว่า
ครับ
ตรงนี้ครับการแพ้นัดแรกจากทุกรายการประธานมองยังไงครับ
ก็การแพ้นัดแรกในถ้วย FA ครับเนี่ยก่อนอื่นต้องขอเรียนก่อนว่าผมเนี่ยจริงจังทุกถ้วยทุกการแข่งขันนะครับ การจัดตัวไปถึงแม้จะคนหลายคนอาจจะมองว่าโอเคนี่มันชุดสำรองนี่ตัวหลักไม่มีเลย คือผมไม่อยากให้มองว่าชุดไหนคือชุดสำรองนะครับ ทุกคนก็คือนักเตะ professional นะครับเป็นนักเตะของเชียงใหม่ FC ทุกคนนะครับ หลายๆคนใน squad ที่ไปวันนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองหลังก็เคยพาทีมขึ้นชั้นมาแล้ว เคยไปเล่นในระดับไทยลีกมาแล้วนะครับหลายๆคนเล่นอยู่กับสโมสรใหญ่ๆมาก่อนนะครับ ซึ่งผมมองว่าเราคือ professional football player นะครับ เป็นนักเตะ อาชีพ ซึ่งผมคาดหวังว่ามันแน่นอนมันคาดหวังว่ายังไงมันก็ต้องผ่านมารอบแรกนะครับ โดยการที่สมมติว่าเราทะลุผ่านรอบแรกเนี่ยโอเคมันจะเป็นเวทีให้น้องๆ ที่โอกาสในเกมลีกไม่มี ได้โชว์ของเป็นเวทีที่ได้เล่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นในระดับทีมไทยลีกอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเราไม่ได้ฝันว่าไปถึงแชมป์อะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราก็อยากจะเข้ารอบลึกได้มากที่สุดนะครับ เป็นกับพอได้รับผลการแข่งขันแบบนี้ ผมก็ช็อกเหมือนกันวันนั้นผมดูเกมก็คือโอ้โหก็ช็อกเลยนะครับก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายด้วยสำหรับผมกับ
ครับ
โค้ชนะครับ
ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับทุกผู้ชมหลังจากนั้นไม่กี่วันมันสะท้อนมาถึงเกมลีกด้วยซึ่งพยัคฆ์ล้านนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมที่แย่งตั๋วเลื่อนชั้นด้วยกันนั่นก็คือนครศรียูไนเต็ด
ครับ
กลับกลายเป็นว่าเรา แพ้ไปนัดที่2ติดต่อกันจากทุกฤดูกาลแต่ว่าเป็นเกมแรกที่แพ้ในลีกนะฮะพอมาแพ้แบบนี้ประธานมองถึงความเสียหายตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็การแพ้นัดแรกในลีกเนี่ยผมมองว่าความเสียหายยังไม่ได้เท่า FA ครับไม่ได้ครึ่งของ FA ครับเลยนะครับการแพ้ที่ FA ครับเนี่ยมันส่งผลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นของสปอนเซอร์นะครับหรือว่าการ โมเมนตัมทีมต่างๆนะครับ แต่การแพ้เกมแรกในลีกเนี่ยซึ่งผมเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าการแข่งฟุตบอลในลีกไม่ว่าจะเป็นระดับไทยลีกหรือระดับ พรีเมียร์ลีกหรือที่ไหนก็ตามมันยากมากที่คุณจะไปทำแบบ miracle ไร้พ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมเข้าใจว่านี่มันเป็นปกติของกีฬานะครับ ซึ่ง โอเคมันมาแจ็คพอตกับแมตช์นครศรีแล้วมันต่อกันมันก็เป็นเรื่องของกีฬานะครับ
ครับผม หลังจากนั้นผ่านมาวันเดียวหลังที่พ่ายแพ้นครศรีนะฮะเกิดข่าวที่ถือว่าช็อกแฟนบอลนั่นก็คือข่าวการประกาศแยกทางกับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นจุนฟุกุดะนะฮะ
ครับ
มีการถามกันว่าอะไรกันแพ้นัดเดียวแล้วปลดเลยเหรอนู่นนี่นั่นฮะตรงนี้ครับในฐานะประธานสโมสรเชียงใหม่ FC อยากจะ เอ่ยถึงเบื้องหลังของการตัดสินใจครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนตรงนี้นะครับว่าแฟนบอลหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเชียงใหม่ FC ก็ตามหรือแฟนบอลสโมสรอื่นๆก็ตามนะครับเพราะว่าสำนักข่าวหลายสำนักข่าวก็เอาข่าวนี้ไปเล่นซะเละเยอะเยอะมากนะครับก็ไม่ลดความจริงก็ถูกบิดเบือนไปหมดนะครับไม่ว่าจะ มีว่าแม้กระทั่งว่าผมลด cost ในการบริหารหรือเปล่า ผมโอเคผมไม่อยากขึ้นไทยลีกจริงหรือเปล่าหรือว่าผม
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้นผมตั้งใจเอาทุกถ้วยนะครับแล้วก็นโยบายทุกอย่างยังเหมือนเดิมถึงแม้จะมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือว่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นในอนาคตอะไรเงี้ยนโยบายสโมสรยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ซึ่งกับทางโค้ชจุนเนี่ย ก็ต้องขอชื่นชมเขาก่อนนะว่าเขาก็เป็นโค้ชที่เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับแต่ว่าลักษณะที่ผมต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทั้งในสนามและนอกสนาม
ครับ
หลายๆเรื่องที่แฟนบอลจะยังไม่รู้ในเรื่องของการบริหารภายในนะครับ ผมให้โจทย์โค้ชจุนเข้าไปหลายโจทย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเริ่มมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่วง pre-season ก็ดี
ครับ
ช่วงเริ่มนัดแรกเริ่มลีกนัดแรกมาแล้วก็ดีหลายๆโจทย์ที่ผมให้ไปเนี่ยยังไม่ได้ตอบ ทั้งหมดนะครับ ผมมองว่าเราขึ้นไทยลีกไปเนี่ยโอเคเป้าหมายปีนี้เราขึ้นไทยลีกนะครับนโยบายเดียว
ครับ
พอขึ้นไทยลีกไปสมมุติว่าเราขึ้นสำเร็จนะปีหน้าเราอยู่ไทยลีก ผมมองไว้แล้วว่าถ้ายังเป็น โค้ชคนเดิมอยู่ หรือว่าการบริหารแบบเดิมๆอยู่ ผมมองว่าไปก็หล่นลงมานะครับ เพราะฉะนั้นผมมองสิ่งที่ดีและสิ่งที่มีประโยชน์กับทีมที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจเร็วหน่อยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมันจะต้องมีจังหวะที่ขึ้นลงขึ้นลงบ้าง แต่ว่าผมมองว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยมันจะนำพาสิ่งที่ดีขึ้นมากับทีมนะครับ
ครับ และหลังจากนั้นต่อมานะฮะอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาเซอร์ไพรส์กันไม่พักเลยนะ
ครับ
<laughs> นั่นก็คือการประกาศตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่
ครับ
ที่เป็นโค้ชชาวสเปนคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีม FC เลยนะฮะนั่นก็คืออัลเบิร์ต
ครับ
กาเซีย ซิโคต้านะฮะ ดีลนี้ฮะเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ
คือก็ต้องขออนุญาตเรียนแฟนบอลอย่างนี้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมเริ่ม notice ดีกว่า เริ่ม notice ภายในกับโค้ชจุนเอง
ครับ
นะครับ ผมไม่ได้มีการปลดปรับหรือว่าไม่ได้มีการไม่เตือนแล้วก็อยู่ดีก็ปลิวไปเลยอะไรเงี้ยคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็มีการ notice หลายครั้งแล้ว notice ครั้งล่าสุดเนี่ยผมก็เริ่มมองถึงตัวโค้ชคนใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาซึ่ง candidate ที่เป็น Final List ของเราเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็ผมอาจจะ mention ชื่อได้ไม่ทุกคนนะครับ
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีคนไทยด้วยนะครับ และอีกคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับ
ครับผม
ซึ่งจากการที่ได้คุยเนี่ยก็คิดว่าอัลเบิร์ตน่าจะตอบโจทย์มากที่สุดกับทีมกับสถานการณ์ณตอนนี้กับขุมกำลังที่เรามีณตอนนี้ และทรัพยากรที่เรามีทั้งหมดอัลเบิร์ตเนี่ยคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ครับ
ครับแล้วตอนนี้ก็ถือว่าโค้ชคนใหม่อย่างอัลเบิร์ตนะก็เริ่มเดินงานไปแล้วนะฮะเริ่มคุมฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ครับได้มีการคุยกับโค้ชอัลเบิร์ตถึงการเสริมทัพผู้เล่นหรือตลาดนักเตะในเลก2บ้างไหมครับประธาน
ก็อัลเบิร์ตเขาก็ทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทำการบ้านค่อนข้างหนักแล้วเขาเป็นคนที่ผมมองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับเขาก็มีการเสนอผู้เล่นให้ผมหลายตำแหน่งนะครับที่เขาอยากจะเสริมในช่วงเลข2นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งผมก็จะมองก่อนว่าโอเค เราจะเสริมตรงนี้หรือว่าจะไปเสริมก่อนไทยลีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะดูจังหวะก่อน แล้วก็รอดูว่าผู้เล่นที่เขาเสนอมาเนี่ยเรามีความสามารถในจะไปการดึงเขามาได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าเจ้าตัวเขาจะมาหรือเปล่าอะไรก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นโค้ชอัลเบิร์ตเนี่ยก็เสนอให้ผมมาหลายคนแล้วเหมือนกันหลายตำแหน่งนะครับ
ครับและแน่นอนว่าตอนนี้กระแสความนิยมของเชียงใหม่ FC เนี่ยกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากการเข้ามาบริหารของบิ๊กแซนยศเมธาจันทวิโรจน์ซึ่งสถานที่ที่เราถ่ายทำรายการ Inside Tiger ในวันนี้ครับทุกผู้ชมก็คือช็อปของสโมสรเชียงใหม่ FC นั่นเองนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะกระแสของช็อปตอนนี้ครับ
ก็ตรงนี้ผมอยากให้เรียกว่าเป็น Pop Up Store ก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าอนาคตแล้วมีผลตอบรับที่ดีมากขึ้น
ครับ
มีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น ผมก็จะมองไปถึงช็อปอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งผมก็พอใจมากครับกับ Pop Up Store หลายๆคนก็ชื่นชมนะครับว่าภาพลักษณ์ก็ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็พยายามปรับกัน step by step ครับผม
ซึ่งจากการที่ทีมงานของเราเข้าไปดูในเพจ Official เนี่ยก็มีคำถามต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับซึ่งผมก็ได้รวบรวม
ครับ
มาถามประธานในวันนี้เลยนะฮะเพื่อที่จะได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
เรื่องของเกมในบ้านครับประธานปีนี้เนี่ยเกิน 2,000 แทบทุกนัดเลยนะฮะ ซึ่งมันต่างจากปีที่ผ่านๆมาซึ่งจะมีแฟนบอลในบ้านเนี่ยเรียกว่าพันต้นๆเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ตรงนี้ฮะมองยังไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ สนับสนุนสโมสรเชียงใหม่ FC แล้วก็สนใจในสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ FC นะครับก็อยากให้เข้ามาสนับสนุนให้กันเยอะๆนะครับ
ครับ
เพราะว่า ในจำนวนผู้ชมประมาณนี้ผมคิดว่ายังไปได้อีกนะครับซึ่งการที่จะตอบโจทย์ของสนามใหม่เนี่ยก็ ผมมองว่ายังจังหวัดเรายังมี potential ดีเราอยากให้สามัคคีกันนะครับ เราสนับสนุนทีมบอลจังหวัดเราพาแล้วหลายๆอย่างเนี่ย มันจะพาเข้ามาในจังหวัดเราให้เจริญมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถามกันเข้ามาเยอะเรื่องของสนามใหม่นะฮะต้องบอกว่าก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่มองไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ ครับครับครับ
แล้วนี่ฮะที่ใกล้ตัวกว่านั้นครับก็คือเรื่องของเกมเหย้าในบ้านเนี่ยจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับประธานที่เราจะย้ายไปสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีอีกครั้งหนึ่ง
ก็ถ้าฤดูกาลนี้ผมมองว่าน่าจะ ยังไม่ใช่
ครับ
ยังไม่มีโอกาสนะครับก็ตอบตรงๆเลยว่ายังไม่มีโอกาสเพราะว่าทางสนามสมโภชเชียงใหม่700ปีเนี่ยก็มีอีกทีมหนึ่งที่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับมีทีมประจำอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะ ยากครับโอกาสสำหรับฤดูกาลนี้
ครับเดี๋ยวถ้าเป็นไทยลีกเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะว่าจะไปเตะที่ไหนนะครับครับ
ครับครับ ครับครับ
แฟนบอลอยากให้เสริมกองหลังครับอันนี้มีหลายคอมเมนต์เลยนะฮะ
ครับ
มองอย่างนี้ยังไงครับ
ก็ พอดีกองหลังเนี่ยก็ เป็นผมก็คิดเหมือนกันว่าเป็น จำนวนของเราเนี่ยมีน้อยไปนิดหนึ่งนะครับซึ่งโค้ชอัลเบิร์ตก็ได้มีการคุยกับผมในเรื่องนี้แล้วเราก็พยายามจะเตรียมตัวให้มากขึ้นในช่วงเลกที่2ครับผม
รถบัสนัดเยือนครับประธานโอ้โหอันนี้ถามกันมาเยอะเลยนะฮะจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
เรื่องของรถบัสทีมเยือนเนี่ยผมก็ยัง work อยู่กับทีมอยู่นะครับว่ากำลังหาจังหวะที่เหมาะแล้วก็จังหวัดที่เหมาะนะครับ
ครับ
ว่าจะไปจังหวัดไหนดีนะครับเพราะว่าการที่ผมคิดว่าจะพาแฟนบอลไปเนี่ยอยากให้แฟนบอลได้ทำอะไรที่หลากหลาย
ครับ
ที่ไม่ใช่ว่าแค่ไปดูบอลอย่างเดียวแล้วกลับหรือว่าไปเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้มีการ relax บ้างแต่ให้มีการไปท่องเที่ยว พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมาก็กำลังวางแผนตรงนี้อยู่ครับ
ครับก็ไม่แน่เกมที่ไปเยือนใกล้ๆอาจจะได้เห็นนะฮะ
ครับ
ถ้าจะนั่งรถไปถึงสุราษฎร์อันนี้ก็ไม่ไหวนะ
<laughs> ครับครับ
แต่จะว่างั้นว่างี้นะฮะเห็นแบบนี้เนี่ยประธานสโมสรของเรานี่ก็ไปทุกนัดเลยนะฮะที่ผ่านมานอกบ้านดูเหมือนจะพลาดแค่บอลถ้วย FA เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ตั้งใจจะไปดูทีมทุกนัดเลยไหมครับปีนี้
ก็ ตั้งใจที่จะไปดูทุกนัดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือดูในเรื่องของตารางงานอีกทีนึง
ครับ ครับ
นะครับแต่ผมนี่ตั้งใจจะไปดูทุกนัดเพราะผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับทีมนะครับ ที่ไม่ใช่เป็น president หรือว่าเป็น Mister Chairman ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เป็นผู้ชายที่นั่งบนเก้าอี้เนี่ยผมไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่อยากลงไปดูอยากไปรับทราบปัญหาหน้างานจริงๆว่ามันเป็นยังไงเพื่อนำมาพัฒนาได้ตรงจุดมากขึ้นครับ
ครับผม และอีกคำถามหนึ่งครับทุกผู้ชมที่ ฝากกันเข้ามาเยอะเลยนะฮะในคอมเมนต์หลังๆนี่มีเยอะเลยนะ
ครับ
<laughs> นั่นก็คือเรื่องของ ยังเป็นการบริหารจัดการของ BG อยู่ไหม เปลี่ยนโค้ชนี่คือไม่เอาขึ้นใช่หรือเปล่าประธานสโมสร ยังต้องฟังคำสั่งของ BG อยู่ใช่ไหมนู่นนี่นั่นนะฮะตรงนี้ครับอยากให้บิ๊กแซนของเรานะฮะไขข้อข้องใจหน่อยกับแฟนๆที่ยังสงสัยอยู่ครับ
ครับครับ ได้ครับก็นโยบายทั้งนโยบายรวมถึงการคัดเลือกผู้เล่นรวมถึงการแต่งตั้งโค้ชใดๆก็ตามรวมถึงสตาฟทุกคนนะครับก็เป็นการตัดสินใจของทางผมนะครับส่วนทาง BG เขาก็เป็นผู้สนับสนุนรวมถึงเป็นสโมสรพันธมิตรของเรา นะครับเขาก็สนับสนุนเรามาอย่างโดยดีตลอดนะครับผม
ครับผม
ครับ
ก็คือเป็นที่ปรึกษานะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์อย่างนี้มากกว่านะครับผม
ใช่ ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ท้ายที่สุดนี้ครับประธานจาก8นัดที่ผ่านมาในลีกเนี่ย ให้คะแนนทีมตัวเอง และก็สิ่งที่ถือว่า พอใจที่สุดที่รู้สึกว่าภูมิใจตรงนี้ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งครับสิ่งที่รู้สึกว่า ผมยังไม่โอเคตรงนี้อยากจะปรับอยากจะแก้ตรงนี้ยังพยายามปรับอยู่เนี่ยครับ
ก็ถ้าให้คะแนนทีมเนี่ยผมคิดว่าเต็ม10เนี่ย ผมให้สัก7แล้วกันนะครับ
นี่ขนาดจ่าฝูงแล้วครับโอ้โห
<laughs> ครับ <laughs> เพราะว่าผมยังมองว่ามันมีเรื่องในเรื่องของแท็กติกหลายๆอย่างที่เรายังต้องปรับนะครับแล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนที่การ
ครับ
work together ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับผมคิดว่าเราไปได้กว่านี้ ในศักยภาพของผู้เล่นของเรา
คือพัฒนาไปได้อีก
ไปได้อีกครับผมมองว่าไปได้อีกเยอะนะครับในผู้เล่นชุดนี้แล้วผมมั่นใจนะครับ
แล้วสิ่งที่พยายามจะปรับแก้อยู่แล้วครับ
ก็สิ่งที่เราจะปรับแก้ก็หลังจากนี้ก็คงอาจจะฝากโค้ชอัลเบิร์ตเนี่ยนะครับช่วยดูแล้วก็อาศัยของประสบการณ์ของเขาช่วยมาปรับแก้ในเรื่องของช่องโหว่บางช่องโหว่แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เราได้คุยกันมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับแล้วก็ซึ่งยังไม่เคยได้ปรับแก้ตอนนี้ก็คิดว่า น่าจะได้ปรับแก้กันตรงจุดมากขึ้นครับ
ครับผมก็จากกันไปครับอยากให้ประธานสโมสรเชียงใหม่ FC ของเรานะครับฝากถึงแฟนบอลพยัคฆ์ล้านนานะครับถึง การเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปครับอยากจะพูดอยากจะระบายอะไรเชิญได้เลยครับ
ครับก็อยากจะฝากแฟนบอลนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของทีมฟุตบอลเนี่ยมันเป็นได้อยู่ตลอดแล้วก็เป็นได้อย่างเร็วนะครับแต่ จุดประสงค์จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยผมการตัดสินใจของผมนะแน่นอนผมทำทุกอย่างเพื่อหวัง ประโยชน์สูงสุดให้กับทีมเท่านั้นผมไม่ได้หวังว่าจะไปทำลายไปอะไรนะครับซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไปทำลายของตัวเองไม่มีใครตีบ้านตัวเองนะครับไม่มีใครทุบกระจกบ้านตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้แฟนบอลเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ FC ต่อไปนะครับแล้วเราจะก้าวไปไทยลีกด้วยกันแล้วก็จะไปอยู่ในจุดสูงสุดด้วยกันนะครับก็ขอฝากด้วยขอบคุณครับ
จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาประธานสโมสรเชียงใหม่ FC ผู้นี้เนี่ยไปสนามซ้อมแทบจะโดยตลอดนะฮะแล้วก็ไปให้กำลังใจผู้เล่นหรือแม้แต่วันแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมสตาฟเลยที่ถือว่าลงไปคลุกคลีต่างๆเพื่อจะได้รับทราบถึงปัญหานะครับและเมื่อปัญหานั้นเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีนะฮะจากนี้ไปอยากให้ร่วมเป็นกำลังใจให้กันนะครับมาดูกันก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นอย่างไรแต่เชื่อแน่นอนว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์ ความยั่งยืนในระยะยาวของสโมสรพยัคฆ์ล้านนาทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณประธานสโมสรเชียงใหม่ FC นะครับบิ๊กแซนยศเมธาจันทรวิโรจน์นะครับที่มาไขข้อข้องใจนะฮะตอบทุกคำถามในวันนี้แล้วก็ในโอกาสหน้าถ้ามีประเด็นร้อนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ
เดี๋ยวเราคงได้มาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับครับครับยินดีครับ
ก็เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับรายการของสโมสรเชียงใหม่
ครับ
FC นะครับลากันแล้วครับวันนี้กับ Inside Tiger สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ